สวัสดีครับพี่น้องช่องเกษตรพึ่งตนครับผมมื้อนี้กาเฮ็ดอาหารเสริมให้ให้งัวกินยามแลงครับพี่น้องครับผมนี่ อันนี้เป็น ต้นกล้วยนะพี่น้องต้นกล้วยสับครับผม ต้นกล้วยสับอาหารเย็นยามแลงของงัวเนาะอ่าคืออาหารเสริมครับผมต้นกล้วยสับกับกาก กากน้ำตาลครับพี่น้องกับฮำอ่อนนะพี่น้องเนาะกับผสมให้มันกินครับผมเพิ่งสับแล้วเมื่อกี้พี่น้องเดี๋ยวสิไล่งัวไม่กินครับผมนี่ครับผม อันนี้จะเป็นอันนี้กากน้ำตาลพี่น้องอันนี้ก็ทั้งกากน้ำตาลครับผมอันจะเป็นฮำอ่อนพี่น้อง ฮำอ่อนเนาะ ฮำอ่อนอยู่ในถุงนี่พี่น้องเป็นฮำอ่อนครับผม อ่าฮำอ่อนกับผสมผสมน้ำครับพี่น้องกับซับต้นกล้วยมานี่ก็ให้มันกินพี่น้องครับผม อ่านี่ครับผมอาหารเย็นตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม อาหารเย็นตอนแลงให้งัวกินครับพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวจะไปเล่นงัวมาพี่น้องจะปล่อยงัวมาครับผม ปาน มาเร็วๆมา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  พากันมานี่เร็วมามาลูกมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเอางัวมาก่อนพี่น้อง มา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 กินหยวกกล้วยเร็ว วันนี้อาหารอาหารเสริมวันนี้อาหารเสริมหยวกกล้วยนะจ๊ะ <coughs> หนูกินไหมหยวกกล้วยอ่ะ หาหนูกินหยวกกล้วยไหม เออเออลวดขาดหางดิ ก่อนนี้ มันบอกกล้ามาพี่น้องมายานลวด <laughs> แกะลวดก่อนหนูมานี่มา หนูมากินนี่มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มึงร้องทำไมหนูร้องทำไม ปานมานี่มา ไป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 มานี่มาหนูมานี่มา เอางัวมาก่อนพี่น้องจูงมาก่อน มานี่มา <coughs> หนูมานี่เร็ว มาเลยพี่น้อง คนพากันมาเลยพี่น้องคนมันเคยกินพี่น้อง มันเคยกินเคยกินกับพากันมาหรอก มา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 หนูมากินนี่แล้วมา มากินแล้วมีสับมาให้กินนี่ หนูอย่าแย่งกันนะเว้ย อ้าว อ้าวหนูกินอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ แบ่งกันกินแบ่งกันกินอย่าแย่งกันมาเลยพี่น้อง อ่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ้าวอ้าว อ้าวคุณจังบุกินล่ะพี่น้อง หนูทำไมไม่กิน ไปกินหยวกกล้วยนู่นไป ให้กินยาอ่อนที่ยังนี่ ปล่อยมันกินยาอ่อนก่อนพี่น้อง คุณโตกินกับกินพี่น้อง โตกินกับกินมันหยานหยานตัวนั้น อืมโตกินกับกินกิน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ว่าได้ขยายออกมาให้มันกินพี่น้องอืมมันก็เลยอันนี้แย่งกัน ห่อนให้มันกินหญ้าก่อน ห่อนหลายห่อนหลาย อืมอืม โอ้มันหนึ่งห่อนคักพี่น้อง ห่อนแห้ง ร้อนแรงๆเลยวันนี้ อืม นั่นก็เปิดมึงไม่กินหยวกกล้วยเหรอฮะ อืม มึงไม่กินหยวกกล้วยเหรอ อืม พวกเขากินอยู่นู่นเห็นไหมนี่พวกเขากินอยู่นู่นเห็นไหม มันลังยักอันหญ้าอยู่พี่น้องเพราะว่าหญ้าอยู่มันงามครับผมเขากากไว้เขาบ่ให้ลวดผ่านมาไว้มันผ่านมานี่ มันเริ่มกินหญ้าก่อนพี่น้องอืม ส้มเพิ่งก็กินหยวกกล้วยอยู่พี่น้อง อืม ส้มเพิ่งอยู่อยู่จะพากันไปไหนฮะ ไปหากินหยวกกล้วยนั่นไป สับมาให้กิน หญ้ามันงามอยู่พี่น้องมันกินหญ้า อืม อืม ไปแล้วทั้งคนมันไปแล้วอีกระเปิดอี อีไล่ไปแล้วคน อืม อืม มากินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน ครึ้มแล้วพี่น้องก็ยังฝนจะตกนี่ อากาศครึ้มมันฝนจะตก อ่ะกินหญ้าก่อนแล้ว อืม หญ้าอยู่นี่มันงามพี่น้องก็เลยกินหญ้า ผลส้มผลก็กินอยู่ อีขาว อีเหลืองกินกันทุกคน แหมอีนี่ตีลูกเลยมึง <coughs> แหมไปนู้นถอยกลับไป มาอยู่นี่ตีตายเลยนี่ นี่ตัวน้อยมึนมึนมึนยังเด็กยังเด็ก เอ้ เอ้ เดี๋ยว เหมือนนี่มือ ลงไป วิ่งไปไหน ฝนจะมาแล้วมืดตึ๊บมืดตื้ออยู่นี่ ไม่มีใครสนใจหยวกเลยเหรอฮะสับให้ตั้งเหนื่อยแล้วเนี่ย มีใครสนใจหยวกเหรอ สนใจใจย่าเลยมึง ไม่มีใครสนใจหยวกเลยอุตส่าห์สับตั้งนาน กินแต่อีเหลืองตัวเดียวนี่อีเหลืองกินตัวเดียว หอด นี่ไม่มีใครสนใจหยวกแล้วไม่มีใครสนใจหยวกแล้วเห็นหญ้ากินหญ้าเลย หยวกไม่สนใจเลยอุตส่าห์สับตั้งเหนื่อยนี่ อยู่บ้านมันกินดีแท้อยู่บ้าน จังหวะละพี่น้องอยู่บ้านมันมีหยังกินเนาะมันก็ต้องแย่งกันกินไปแล้วอีอีปานไปแล้วคน อืมไปแล้ว อืม ไปคน ไปแย่งกันกินแล้วพี่น้อง อืม ร้านเสียหยามันเห็นเห็นหยางามกับร้านเสียหยามันไปแย่งกันกินแล้ว เอ้ยฝน อืม คือยังฝนสีเอาแล้วพี่น้องมันว่ามื้อนี้ยี่สิบเอ็ดมั้งมื้อสุดท้ายพี่น้องยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมื้อสุดท้ายอืมอืม ยี่สิบเอ็ดวันสุดท้ายอืม เออมันควรจะมาเว้ย อืม พี่น้องพากันกินอยู่พุ่นอืม ไม่กินหยวกได้แดงหนูไม่กินหยวกเหรอฮะ หนูไม่กินหยวกเหรอฮะ ฮะไม่ได้หนู ยี่ทีนี้กะพี่น้องจับได้ไม่กินหนูไม่กินหยวกเหรอฮะ ไปกินหยวกกับเขาไป ไปผมเขาพากันแย่งกันกินหยวกคนนึง ไม่ได้พี่น้องไพ่ผมไม่กินหยวก อืม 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 อร่อยกันไหมอร่อยกันไหมอืม สับตั้งเยอะเลยเห็นไหมนี่ สับตั้งเยอะเลย อืมสับตั้งเยอะเลยเห็นไหมนี่หยวกเต็มเลยนี่ เดี๋ยวรถออกให้เดี๋ยวรถออกให้ก่อน ไปลงไปกินกับแม่ไปไปเอารถออกให้เราไปคุณ คุณพากินกันไปพากินกันแล้วไปพากินหยวกนั่นไป แม่กินอยู่นู่นแล้ว อืมพากันแย่งกินแล้วพี่น้องคุณ อืม กินแล้วกินแล้วเจ้าฝนจะมา ฝนจะมาจ้า พี่น้อง กินย่างเด็ดอร่อยแล้ว กระเปิดมากินนี่แล้ว อืม อาหารเย็นเดือนนี้แหละเอา เอากระติกออกให้เอา เกะกาม ยกกระติกออกก่อนพี่น้อง ยกถังออกจากงัวก่อน เกะกามันเอาไว้ว่างไว้นี่แหละ ว่างไว้นี่แหละ เอาพากันมากินกระเปือดมากินเร็ว ไอ้แดงจะไปไหนอะ ลงมาเลยไอ้แดงนี่ เนาะกำลังกินหยวกกันอยู่ อืม กินให้อิ่มมากมื้อนี้ฝนจะมาแล้ว